เอาจริงแล้วค่ะ ชาเลนจ์ 90 วันสำหรับเจมส์เรืองศักดิ์จะ return ร่างทองค่ะ ลบคำครหาทำไมอ้วนจัง เจมส์เรืองศักดิ์นะคะ รอบนี้เอาจริงแล้วค่ะ ได้ทำการท้า challenge 90 วัน return ร่างทองค่ะ เปลี่ยนอายุน้อย 100 กิโลเป็น fit and firm สยบคำสบประมาททำไมอ้วนจัง เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นะคะ เป็นศิลปินแล้วก็นักแสดงชื่อดังมากๆ ตอนนี้ได้มีการตัดสินใจค่ะ ลุกขึ้นมาท้าทายตัวเองกับการ challenge 90 วันท้าเปลี่ยนชีวิต เพื่อกลับมามีรูปร่างที่ fit and firm พร้อมกันนี้นะคะยังได้ประกาศชัดว่าครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายในชีวิต โดยมีเป้าหมายอยากมีสุขภาพที่ดี และสยบคำสบประมาททำไมอ้วนจังเวลาเล่นคอนเสิร์ต โดยเจมส์นะคะได้ออกมาโพสต์รูป challenge ที่ Facebook Fanpage รีเทิร์นร่างทอง โดยโพสต์รูปปัจจุบันนะคะ ก็คือวันแรกเลยค่ะ ที่มีน้ำหนักถึง 100 กิโล โดยเจมส์นะคะได้เผย 3 เหตุผลหลักที่ทำให้ลุกขึ้นมาทำ challenge ครั้งนี้ว่า 1. รักครอบครัว เคยได้ยินชุดความคิดแบบนี้ไหมครับ ที่ว่าเวลาเราแก่ตัวไปลูกหลานจะมาดูแลรักษาพยาบาลเรา แทนที่เขาจะได้เอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวหรือชีวิตของเขา ผมว่าชุดความคิดนี้ไม่ค่อย work เราเลยต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อวันข้างหน้าเราแก่ตัวไปยังเป็นคนที่แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร ที่ลูกหลานจะต้องมาดูแลรักษา ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ แสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เลิกครับความคิดแบบนี้ ข้อ 2 ผมอยากเป็นคนที่มีสุขภาพดี สิ่งสำคัญในชีวิตมากที่สุดก็คือสุขภาพ การเป็นคนที่มีสุขภาพดี เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดี มันจะนำมาซึ่งสุขภาพกายที่ไม่ดี สุขภาพใจที่ไม่ดี และก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขเท่ากับคนที่สุขภาพดีได้ ข้อ 3 เวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตจะมีเสียงจากหน้าเวทีว่าทำไมอ้วนจังเลย เราอยากให้คนโฟกัสในสิ่งที่เป็นงานของเราจริงๆ และนี่ก็คือ 3 เหตุผลค่ะ ที่คุณเจมส์เนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเจมส์เรืองศักดิ์เรื่องของร่างทองผมว่าเป็นผลพลอยได้มากกว่า แต่เป้าหมายหลักของผมก็คือการมีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วผมขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับที่อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกับผม 90 วัน ท้าเปลี่ยนชีวิต return ร่างทองไปกับเจมส์เรืองศักดิ์เพราะสุขภาพที่ดีคือการเปลี่ยนชีวิตที่มีความสุขที่สุดค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้และก็เดี๋ยวรอดูผลเลยนะคะว่า 90 วันแล้วเนี่ยคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะคะจะ fit and firm ได้ขนาดไหนจะลดลงไปกี่กิโล และร่างทองของเขาจะเท่ขนาดไหนรอชมเลยค่ะ